สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเนาะค่ะ วันนี้พี่น้องคอยไป ในเมืองมาพี่น้อง ขอยไปท่าวมาเนาะค่ะขอยไปซื้อขอยไปได้หนังหมูมาขอยจะมาเอ็ด แคบหมูกากหมูกินก็ตำมะฮุ่งพี่น้อง นี่แหละค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขอยสิมา เฮ็ดกากหมูไว้กินอันนี้ก็มีอยู่หมดหนึ่ง หายูโรพี่น้องเบิดนี่ หายูโรค่ะได้หลายอยู่ เอ็ดลูกก็กินน้ำได้นี่ก็ได้ ขอสิหั่น เจียวเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ข่อยหั่นหั่นหั่นแล้วข่อยสิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆอีกทีนึงเนาะค่ะ หั่นไว้เจียวไว้กินกับตำมะฮุ่งกับข้าวนี่แหละค่ะกับน้ำพริก มาพี่น้อง หั่นเป็นเส้นๆไว้จังซี่ข่อยหั่นเป็นเส้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็สิได้หั่นเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆอีก เทื่อนึง แล้วพี่น้อง ต้องหั่นเป็นเส้น เป็นชิ้นน้อยๆเพื่อสิไปเจียวอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ หั่นได้แล้วได้นี่ก็ได้ ก็ได้ได้เติบอยู่ได้พุ่น กะละมังอยู่ นะ เดี๋ยวสิหั่นนี่เป็นชิ้นน้อยๆ ตอนนี้ก็ สิบ่ายโมง สิบ่ายโมงแล้วจักหน่อยหั่นได้จักหน่อยสิบ่แล้วล่ะพี่น้องก็จะได้ไปรับลีออนก่อนค่ะ สิได้ไปรับลูกอยู่โรงเรียนก่อนกลับมาสิหั่นต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนหั่นแล้วพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องตอนไปเจียวตอนนี้ยังพุ่นแหล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็หั่นประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ หั่นอันน้อยๆเพื่อเจียวกับสิได้น้อยแน่เพราะว่า ลูกก็กินน้ำค่ะ ลูกก็มักอยู่เด้แม่กินหยังลูกก็กินน้ำค่ะ <laughs> เอ็ดอันหั่นตอนน้อยๆเพื่อสิได้ยำง่ายๆ <coughs> ลูกสาวก็มักอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะได้พูนกะละมังหนึงอยู่ พี่น้อง พอได้กินกับ ตำหมักแตงตำหมักหุ่งกับข้าวเหนียวกับน้ำพริกลวกผักไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง เนาะค่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเจียวเลยเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้อง ข่อยกะขยำเกลือ ขยำเกลือแล้วเนาะค่ะ กับพริกใส่พริก รสดีหน่อยนึง นี่แหละค่ะข่อยเอ็ดเป็นทั้งสี่ ขยำเกลืออย่างใส่เรียบร้อยแล้ว บางคนเพิ่นก็ว่าให้ใส่น้ำน้ำเอาน้ำส้มสายชูค่ะมันยังบ่แตกมันยังบ่กระเด็นมาสั่น แม่นอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่เคยใส่จักเทื่อดอกค่ะ ข่อยก็เอาขยำเกลือกับใส่รสดีโรยไปหน่อยนึงแบบนี้แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไปเจียวกันเลยจ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวตั้งกระทะก่อน เอานี่ใส่ไปเนาะค่ะเนาะกระทะเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ลงไปพี่น้อง ไปเบิ่งตะหลิว ทับพี่ตะหลิวข่อยก่อน นะคะ ผมบ่ได้เอาขากล้องออกมาพี่น้อง ก็แบบนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวไฟอ่อนๆเอาเทิน อันนั้นลงก่อนพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนนะคะบ่ สิไหม้ ละพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวข่อยก็สิคนสิหยังก่อน ข่อยมือนึงข่อยก็จับกล้องข่อยเอ็ดบ่ได้คนบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนนั้นนั่งทายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่ามัน ตอนมันนั่นกำลังอันนั้นแล้ว กำลังแตกกำลัง นี่แหละพี่น้อง ข่อยก็จะเอาอันนี้ อันนั้นไว้เนาะค่ะรวมไว้เพื่อมันแตกกระเด็น เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นเหลืองๆอันนั้นพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะอีกโดนอยู่ดอกเพราะว่าใส่ไฟอ่อนบ่ได้ใส่ไฟแห้งย่ามันไหม้เนาะค่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แต่พี่น้อง <coughs> เพิ่นกะ ใกล้สิ นั่นแหละเนาะค่ะ ยังมีหม่องบางอัน บางสิ่งที่ยังบ่ทันได้นั่น จะแป๊บนึง ก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ หลังจากที่ตุบตับตุบตับตุบตับมาตั้งโดน <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเอาออกแล้วพี่น้องเนาะอีกจะแป๊บหนึ่งก่อนเนาะค่ะนะ <coughs> จะแป๊บหนึ่งก่อน เป็นบ่ทันได้อันนั้นคักบ่ทันได้กรอบคัก จะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวข่อยจะไปเอาใส่อันนี้ เทใส่นี่ไว้เนาะค่ะ น้ำมันกระเด็นกระดอน สะเลยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะ เดี๋ยวเทาะร้อยเพิ่นอันนั้นจักหน่อยก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนข่อยเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นเริ่มฟูขึ้นแล้วพี่น้องก็แปลว่าเพิ่นเริ่มสุกแล้วเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำมันในกระทะเลยเด้พี่น้องน้ำมันหมูออกมาทั้งนั้นเลยเด้นี่ข่อยบ่ได้ใส่น้ำมันจักหยดเลย นี่แต่น้ำมันเพิ่นออกมาเห็นบ่คะเป็นว่าสิ เพิ่นเริ่มฟูแล้วเริ่ม กรอบแล้วจักหน่อยก็กำลังเหลืองดีเห็นบ่พี่น้อง ชิ้นน้อยๆ เอ็ดชิ้นใหญ่ลูกก็กินน้ำกินน้ำบ่ได้เนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปตัก ตักออกเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอันนั้นแล้วล่ะมันฟูแล้วมันแตกฟูแล้วเนาะค่ะนะ ว่าพอดีแล้วล่ะ เพราะมันชิ้นน้อยเนาะค่ะ กำลังกินเลยเนี่ยเดี๋ยวตักออก นะพี่น้อง ตักออก พักไว้ให้มันเย็นเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง กำลังห่อนอยู่ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพอก็เอ็ด เอ็ดไว้กินจังซี่แหละจ้ะ นี่แหละค่ะ รอให้เพิ่นเย็นแล้วเพิ่นก็กรอบ เย็นแล้วค่อยก็เสียน เอาใส่ถุง ใส่ถุงไว้ มัดไว้กินกับข้าวตำบักหุ่งกินกับน้ำพริกหมดนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ คันมันแห้งนะเพิ่นก็เพิ่นเย็นบุละค่ะมันก็สิกรอบแน่เนาะค่ะ อืม แซ่บ ลูกก็มักแท้เด้อนี่ เหลืออีกอันนึงพี่น้องข้อยก็สิขอโตไปเอ็ด อีกอันนึงเนาะค่ะเหลืออยู่ ถาดนึง ขอโตไปเอ็ดก็ได้พี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปซ้ำนี่เนาะค่ะ นี่ละ เอ็ดแคบหมูคลิปนี้ กากหมูพี่น้องเอ็ดกินเองค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ พอเดี๋ยวแซ่บๆอยู่ค่ะ อืม กรอบอยู่ กรอบอยู่พี่น้อง ให้กินเอง รอให้เพิ่นเย็นแล้วก็จะเอาใส่ถุงมัดปากไว้กินเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิลาไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพุ่นละเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องคลิปนี้สวัสดีจ้า